ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำเกมเก็บขยะสะสมแต้มกันนะครับ ซึ่งรูปแบบของเกมของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Animate นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับผม New ผมจะเลือกขนาด เอช ดี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Create เลยนะครับ ปรับหน้าต่างให้พอดีนะครับ ผมจะเลือกขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นำรูปภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามานะครับ ไปที่ไฟล์ import import to library นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของชิ้นงานที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ Open เข้ามาเลย ไปที่ library ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นชิ้นงานหรือวัตถุที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับ เพื่อจะมาทำเกมของเรานะครับ และหลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาตั้งค่าวัตถุของเรานะครับ ให้เรากดไปที่วัตถุของเรานะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จะ Control Group นะครับ หรือ Control G นะครับผม
ทุกตัวเลยนะครับ
หลังจากที่เรา กรุ๊ปเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาตั้งค่าวัตถุของเรานะครับ คลิกไปที่วัตถุของเรานะครับ Convert to Symbol นะครับผม หรือ เอฟ แปด เลือกเป็น Type เป็น Movie Clip นะครับ แล้วก็โอเค เรามาตั้งค่าชื่อวัตถุของเรานะครับ ผมจะตั้งเป็น ซี ซี นะครับ ทำเหมือนกันทุกอันเลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับผม เป็น เอ็ม ห้า นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาใส่ text กันนะครับผม ให้เราเลือกไปที่ static text นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่าคะแนนเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ วางตำแหน่งให้เหมาะสมนะครับ เทคที่ สอง ผมจะใช้เป็น Dynamic Text นะครับ ผมลืมบอกทุกคนนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น Use Device Font นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Text ตัวที่ สอง นะครับ ผมจะใช้เป็น Dynamic Text นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ เป็น Use Device Font นะครับ เรามาตั้งชื่อด้วยนะครับ ในส่วนของ Text ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น ที ที นะครับผม จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมเลยนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ ใครชอบสีไหนก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลย ผมจะเอาตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาใส่โค้ดกันนะครับ ซึ่งโค้ดผมจะใช้เป็นโค้ดสำเร็จรูปนะครับ มาคลิกตรงที่วัตถุตัวคนของเรานะครับ ไปที่ Windows ผมจะใช้โค้ด Snippet นะครับ คลิกเข้าไป Action Script นะครับผมจะใช้เป็น Drag and Drop นะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยหลังจากนั้นนะครับเราลอง Control Enter ดูนะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับผม ต่อมาเราจะมาใส่โค้ดให้กับพวกขยะของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาตั้งค่าตัวแปรก่อนนะครับผม ซึ่งตัวแปรที่ผมจะใช้ก็คือว่า
Score นะครับ number เท่ากับศูนย์นะครับ เราจะตั้งค่าให้มันเริ่มจากศูนย์นะครับผม text ของเราจะเป็น tt นะครับ ที่เราได้ตั้งไว้ตอนแรกนะครับ tt dot text นะครับ เท่ากับ string นะครับวงเล็บ score นะครับ เราจะให้มันโชว์โชว์คะแนนของเรานะครับ เราลองรันดูนะครับผม สมมติว่าโค้ดมันไม่ error นะครับ มันก็จะขึ้นเลขศูนย์ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นจากเราตั้งค่าคะแนนที่มันเริ่มจากศูนย์นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่โค้ดให้กับวัตถุที่เป็นชิ้นขยะของเราในแต่ละชิ้นนะครับ ซึ่งในวัตถุของผมตัวแรกนะครับ ผมตั้งเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ dot add event listener นะครับ listener วงเล็บเปิดปิดนะครับ event dot event นะครับ dot enter the underscore frame comma นะครับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่ฟังก์ชันนะครับผม ฟังก์ชันครับ วงเล็บเปิดปิด event ใส่เป็นโหวตนะครับ if อ๋อ ผมลืมใส่ เราต้องใส่ปีกาด้วยนะครับผม if วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ใส่เป็นชื่อวัตถุของเรานะครับ เอ็ม หนึ่ง dot is หนึ่ง o b object นะครับ วงเล็บ แล้วก็ใส่เป็นไอชื่อคนของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้ตอนแรกผมตั้งเป็น ซี ซี นะครับ ใส่ปีกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ enter ลงมา เราจะให้มันโชว์คะแนนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นสกอร์นะครับ บวกบวกเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเพิ่มทีละหนึ่งเราก็ใส่เป็นบวกบวกนะครับผม Enter ลงมา ใส่เป็นชื่อ text ที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับ ให้มันโชว์คะแนนที่ text นะครับ text เท่ากับ string นะครับ ให้มันโชว์คะแนนก็คือ score นะครับ visible เราจะไม่ให้มันโชว์วัตถุของเรานะครับ เมื่อเรานำวัตถุอีกหนึ่งชิ้นไปให้มันชนกันก็คือให้วัตถุของเรามันหายไปนะครับ เราก็จะใส่เป็น false นะครับ หรืออยากให้มันโชว์ก็ใส่เป็น true นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราลองรันดูนะครับว่าโค้ดของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ในส่วนนี้เหมือนโค้ดของเรามีปัญหานะครับ ตรงนี้จะเป็นอ๋อผมใส่ผิดตรงนี้นะครับ เกิดข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเท่ากับนะครับ ลองรันดูอีกรอบนะครับโค้ดมีปัญหานะครับ ผมขอตรวจสอบนิดนึง ใส่ตรงนี้ผิดนะครับ ถ้าเราใส่โค้ดถูกเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเรานำวัตถุก็คือคนของเราไปเก็บขยะตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งคะแนนนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาใส่ตัวที่เหลือนะครับแล้วผมก็จะก๊อปโค้ดเลยนะครับผม ก็ไปเปลี่ยนชื่อวัตถุของเรานะครับ เปลี่ยนให้ครบนะครับจะเป็น เอ็ม สาม เปลี่ยนให้ครบทุกตัวเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น เอ็ม สี่ นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น เอ็ม ห้า หลังจากนั้นนะครับ เราลองรันดูนะครับผม ครับเราก็จะได้นะครับ มันก็จะเพิ่มทีละหนึ่งคะแนนนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เงินมันไม่ใช่ขยะ ผมก็จะใส่ค่าให้มันเป็นลบหนึ่งนะครับ ซึ่งวัตถุของเราจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่เป็นบวกทั้งหมดมันจะได้เท่ากับ ห้า คะแนนนะครับ ซึ่งเงินที่เรา พูดถึงก็คือเงินมันไม่ใช่ขยะนะครับ ถ้าไปเก็บแล้วมันก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ อ่าเราก็มาเปลี่ยนนะครับผม เราใส่ตรงนี้เป็นลบๆนะครับ ลองรันดูอีกครั้งนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่ ซึ่งชิ้นที่ห้าเราตั้งค่าให้มันเป็นลบนะครับ ซึ่งเงินมันไม่ใช่ขยะ ดังนั้นนะครับ เราจะไม่บวกคะแนนจากเงินที่เราเก็บได้นะครับ มันก็จะเป็นสามนะครับ
ครับสำหรับการทำเกมเก็บขยะสะสมแต้มในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะพาทุกคนมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ